ทำอะไรอยู่คะ นี่ลงมาตรงนี้ ดึงดึง เหมือนกันเลย ทำอะไรอะคะ ถ่ายแบบใช่ไหม โอ้โห ไม่ขึ้นสิ I wanna be where the people are. I wanna stay right here. ทำอะไรอยู่คะ นี่ลงมาตรงนี้ ดึงดึง เหมือนกันเลย ทำอะไรอะคะ ถ่ายแบบใช่ไหม โอ้โห ไม่ขึ้นสิ I wanna be where the people are. I wanna stay right here.